หากเราพูดถึงเกมสไตล์ FPS แล้วทุกคนก็มักจะมีเกมอยู่ในหัวของตัวเองอยู่เสมอ เช่น หากเป็นยุคนี้ก็คงเป็น Valorant แต่ถ้าเป็นยุคก่อนสมัยร้านเกมก็คงเป็น Point Blank แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วคงหนีไม่พ้นเกมนี้จริงๆ เกมที่มีโลโก้บริษัทโคตรจะน่ากลัว ซึ่งนั่นก็คือ Team Fortress 2 ต่อให้ผ่านเวลาไปกี่ปี เกมนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่สม่ำเสมอ แล้วทำไมเกมนี้ถึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้ มาผมจะเล่าให้ฟัง Team Fortress 2 หรือ TF2 เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ถูกสร้างขึ้นและพัฒนาโดย Valve Corporation แนวทางของเกมนี้จะเป็นรูปแบบ Multiplayer FPS และ Class Based Shooter โดยทางเกมเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาปี 2007 รวมๆแล้วประมาณ 18 ปีที่ผ่านมา โดยวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์ม Windows macOS Linux Xbox 360 PlayStation 3 โดยรูปแบบการเล่นเกมจะเน้นไปที่การเล่นออนไลน์แบบเป็นทีม 9 คลาส โดยทุกคลาสจะมีจุดเด่นของตนเอง จุดเริ่มต้นของ Team Fortress 2 โดยจุดเริ่มต้นของ Team Fortress 2 นั้น เริ่มมาจาก mod ของเกม Quake ที่มีชื่อว่า Team Fortress โดยถูกสร้างด้วยโรบิน วอลเกอร์ จอห์น คุก และเอียน คอฟลีย์ ตัว mod นี้จะเพิ่มระบบทีมและคลาสตัวละครเข้ามาเช่น Soldier Medic Engineer ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากในยุคนั้น เพราะโดยส่วนใหญ่เกมประเภทนี้ในยุคนั้นมักจะเป็นแค่การยิงแล้วก็จบไม่มีอะไรมาก ไม่มีระบบอื่นซับซ้อน ซึ่งความสำเร็จของ mod Team Fortress ทำให้โด่งดังในวงการเกม PC เป็นอย่างมาก และได้ดึงดูดความสนใจของ Valve Software กำเนิด Team Fortress Classic ปี 1999 ทาง Valve ได้เห็นศักยภาพของผู้พัฒนา mod จึงได้ดึงโรบิน วอลเกอร์และจอห์น คุกเข้ามาทำงานในบริษัท ซึ่งทั้งคู่ได้ช่วยกันสร้างเวอร์ชันใหม่ของ Team Fortress ขึ้นบน Engine GoSRC Engine เดียวกับที่ใช้ในการสร้าง Half-Life หลังจากพัฒนาเสร็จสิ้น Valve ได้ปล่อยเกมออกวางจำหน่ายในปี 1999 บน PC โดยใช้ชื่อว่า Team Fortress Classic การพัฒนา Team Fortress 2 พอหลังจากปล่อยตัวเกม Team Fortress Classic ในปี 1999 Valve ก็ได้ประกาศพัฒนา Team Fortress 2 ตั้งแต่ปีนั้น แต่โครงการค่อนข้างล่าช้า ใช้เวลาไปทั้งหมด 8 ปีเต็ม โดยตอนแรก Team Fortress 2 จะเป็นเกมยิงแนวสมจริงคล้ายกับ Battlefield มีระบบสั่งการยุทธวิธี ยานพาหนะ และโหมดสงครามใหญ่ แต่โครงการล่าช้า เพราะ Valve ต้องเอาเวลาไปพัฒนา Half-Life 2 และ Source Engine ไปพร้อมๆกัน และเมื่อเวลาผ่านไปทีมพัฒนาเริ่มเห็นว่าตลาดเกมสมจริงเริ่มอิ่มตัว จึงเปลี่ยนทิศทางใหม่ ดังนี้ เปลี่ยนจากแนวสมจริงเป็นแนวการ์ตูน เน้นความชัดเจนในการมองเห็นคลาสและอารมณ์ขัน ใช้ Source Engine รุ่นใหม่ที่พัฒนาเพื่อใช้กับ Half-Life 2 ในการพัฒนา การออกแบบใหม่ โดยทางทีมศิลป์ นำแรงบันดาลใจจากภาพสงครามโลกและงานแอนิเมชันพิกซ่าเอาทั้งสองอย่างมารวมกันโดยออกมาเป็นอย่างที่เห็น โดยตัวละครในเกมถูกออกแบบให้มีรูปร่างและบุคลิกชัดเจน และระบบเกมจะเน้นไปที่การร่วมมือของคลาสหรือ team play มากกว่าที่จะพึ่งพา skill ส่วนตัว คลาสต่างๆ ภายในเกม โดยคลาสทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ โดยจะมีดังนี้คือ Offense Defense และก็ Support มาเริ่มกันที่หมวดแรกก็คือ Offense เป็นคลาสที่เน้นบุก เคลื่อนที่ไว แล้วก็ทำ damage โดยจะเริ่มที่ตัวแรกคือ Scout มีเลือดทั้งหมด 125 ความเร็ว 133%คือเร็วที่สุดในเกม อาวุธเฉพาะตัวก็คือ Scatter Gun เน้นโจมตีระยะใกล้ จุดเด่นคือกระโดดได้ 2 ครั้ง แล้วก็สามารถยุดจุดคนอื่นได้เร็วขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติดัน payload ถ้าเป็นตัวละครอื่นก็จะแค่คูณ 1 แต่ถ้าเป็น Scout ก็จะคือคูณ 2 บทบาทคือชิงกระเป๋า แทรกซึม แล้วก็ปั่นป่วน จุดอ่อนคือพลังชีวิตที่น้อยกว่าของตัวอื่น ต่อมาก็คือ Soldier โดยมีเลือดตั้งต้นอยู่ที่ 200 อาวุธหลักก็คือ Rocket Launcher มีจุดเด่นอยู่ที่สามารถทำ Rocket Jump ได้คือการยิง Rocket Launcher ไปที่เท้าตัวเองเพื่อทำให้กระโดดสูงขึ้น บทบาทก็คือการเน้นทำลายศัตรูที่อยู่กันเป็นก้อนหรือว่าอยู่กันเป็นกลุ่ม จุดอ่อนก็คือการความล่าช้าในการเคลื่อนที่ และก็อาวุธหลัก reload โคตรจะนาน คลาสต่อมาคือ Pyro Pyro จะมีเลือดเริ่มต้นอยู่ที่ 175 อาวุธหลักคือ Flamethrower จุดเด่นก็คือใช้ไฟทำให้อีกฝ่ายติดสถานะติดไฟ แล้วก็มี Air Blast สามารถดันกระสุนของ Soldier ทิ้งได้ แล้วก็บทบาทโดยส่วนใหญ่ก็คือการต่อต้าน spy หรือเป็นภัยต่อ spy นั่นแหละ แล้วก็ป้องกันตัวเองระยะประชิด และมีอาวุธระยะประชิดที่ค่อนข้างจะรุนแรง จุดอ่อนคือระยะที่ยิงสั้นมาก แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง ต่อมาคือหมวด Defense เป็นหมวดที่เน้นป้องกันเพื่อยึดป้อมหรือเดิน payload โดยคลาสแรก Demoman จะมีเลือดเริ่มต้นอยู่ที่ 175 อาวุธโดยส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธระเบิด ยิงลูกระเบิดแล้วก็ Sticky Bomb จุดเด่นวางระเบิดกับดักได้ทำ Sticky Jump หรือจะมีอีกกลุ่มหนึ่งหรือที่เขาเรียกว่า Demoknight คือเล่นดาบกับโล่ บทบาทคือทำลายป้อมสร้างกับดัก จุดอ่อนก็คงต้องเล็งกระสุนล่วงหน้า แล้วก็วัดระยะกระสุนตก หรือต้องเล่นแบบ Angry Bird อะ projectile โดยต่อมาคือ Heavy Heavy เป็นคลาสที่มีเลือดมากที่สุดภายในเกมคือ 300 HP อาวุธหลักก็คือ minigun จุดเด่นคือทำ damage หนักสุด แล้วก็สามารถยืนรับ damage ได้อย่างดี บทบาทโดยส่วนใหญ่คือใช้เป็นโล่ แล้วก็เดินหน้าบุกอย่างเดียว จุดอ่อนก็คือการเคลื่อนที่ที่ช้ามาก คลาสสุดท้ายของ Defense ก็คือ Engineer Engineer จะมีเลือดตั้งต้นอยู่ที่ 125 เทียบเท่ากับ Scout อาวุธหลักก็คือ shotgun กับประแจ จุดเด่นของคลาสนี้ส่วนใหญ่ก็คือการสร้างนู่นสร้างนี่ เช่น sentry gun เอาไว้ยิงศัตรู Dispenser และก็ Teleport โดยบทบาทส่วนใหญ่คือการสร้างยุทธศาสตร์สนับสนุนทีม จุดอ่อนก็คือการพึ่งพาสิ่งก่อสร้าง ต้องไปเก็บกล่องกระสุนตลอด แล้วก็เสี่ยงต่อ spy เป็นอย่างสูง ต่อมาก็คือโหมด Support โหมดที่ใช้ช่วยทีม หรือการเน้นสนับสนุนเป็นหลัก โดยคลาสแรกก็คือ Medic มีเลือดตั้งต้นอยู่ที่ 150 อาวุธคือ Medic Gun หรือปืน heal นั่นแหละ จุดเด่นคือ heal เพื่อน Ubercharge ให้เพื่อน คือเป็นอมตะชั่วคราว แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือ Medic สามารถ Regeneration เลือดตัวเองได้เรื่อยๆ บทบาทก็คือการสนับสนุนคู่หูของ Medic ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Heavy หรือพวกคลาสสูงๆที่มีเลือดหนาๆ เพราะเวลาทำ Overheal มันจะได้ยืนได้นานๆ จุดอ่อนก็คือหลังโล่งโดน Spy เสียบครับผมโดยส่วนใหญ่ ต่อมาก็คือคลาสยอดนิยมนะครับผม Sniper เลือดตั้งต้นอยู่ที่ 125 อาวุธหลักคือ Sniper Rifle จุดเด่นของคลาสนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม โป้งหัวแตก บทบาทโดยส่วนใหญ่ก็คือ การยิงสนับสนุน รวมไปถึงการยิงเก็บพวกศัตรูที่มีเลือดเยอะๆ โดยเน้นไปที่หัว เพราะมันโป้งนัดเดียวแตก จุดอ่อนคือพลังชีวิตที่น้อย แล้วก็เป็นเหยื่อหลักของพวก Spy ต่อมาคือคลาสสุดท้ายผมหนึ่งในคลาสยอดนิยมเช่นกัน Spy HP เริ่มต้นอยู่ที่ 125 อาวุธหลักคือ Revolver กับ Knife มีดแทงหลัง จุดเด่นก็คือปลอมตัวหายตัว แล้วก็แทงข้างหลังให้ตาย บทบาทส่วนใหญ่ก็คือการแทรกซึมไปแทงหลังคนอื่น อย่างเช่น Engineer Medic หรือ Sniper ที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่าโดนไอ้ตัวนี้เป็นภัยอย่างสูง จุดอ่อนก็คือต้องใช้ขั้นตอนในการเล่นค่อนข้างมาก แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายรู้คือจบเลย การเปิดตัวในปี 2007 Valve ได้เปิดตัว Team Fortress 2 อย่างเป็นทางการในปี 2007 เป็นส่วนหนึ่งของชุดเกม The Orange Box ร่วมกับ Half-Life 2 Episode 2 และ Portal พอทันทีที่เกมเปิดตัว ทางตัวเกมได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามทั้งด้านศิลปะ สไตล์การนำเสนอ สมดุลของคลาส บรรยากาศตลกร้าย และคาแรคเตอร์ที่มีเสน่ห์ จุดที่เกมเริ่มหมดกระแส หลังจากยุคช่วง Golden Era หรือยุคทอง ผู้เล่นหลายคนโหวตกันว่าในช่วงปี 2011 ถึง 2014 เป็นยุคที่ดีที่สุดของ Team Fortress 2 ซึ่งได้มีการอัปเดตใหญ่จากผู้พัฒนาอยู่บ่อยครั้ง และการเติบโตของ Community Server อย่างต่อเนื่อง มีคอนเทนต์ใหม่ๆ จากผู้พัฒนาอยู่เสมอ แต่หลังจากนั้นก็ได้เริ่มมีเสียงบ่นว่าอัปเดตลดลงคุณภาพคอนเทนต์ใหม่ไม่ค่อยเท่ากับคอนเทนต์ก่อนๆ บางทีก็มีอัปเดตแต่ละครั้งก็มีแค่cosmetic และการแก้บั๊กมากกว่า การที่จะเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาในเกม ปัญหาบอทและ cheating ช่วงประมาณปี 2020-2021 เป็นต้นมา ปัญหาบอทและปัญหาโปรแกรมโกงนั้นเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะโหมด casual ซึ่งทำให้ประสบการณ์ของผู้เล่นนั้นแย่ลงเรื่อยๆ จนทำให้ผู้เล่นลดลง แล้ววาวก็ไม่ได้ทำอะไรปล่อยปละละเลย ไม่ได้สนใจ จนมีเสียงบ่นและแคมเปญ Save Team Fortress 2 เอาล่ะทุกคนเชื่อไหมตอนช่วงแรกๆก่อนที่จะหาข้อมูล ผมคิดว่าเหตุผลที่คนเล่นน้อยลง เพราะไอ้หมอเนี่ย เชียร์คนน่ากลัวเลยสัส ช่วงเวลาที่ Team Fortress กลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่ง Summer Update 2023 ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2023 Valve ได้ปล่อยอัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดยมีชื่อว่า Summer Update ซึ่งเพิ่ม map Community ใหม่ๆ Cosmetic ใหม่ๆ taunt และอื่นๆ อีกมากมาย ส่งผลให้จำนวนผู้เล่นเพิ่มขึ้นบน Steam ทะลุจุดสูงสุด 250,000 คน Christmas 2023 ในช่วงปลายปี 2023 เทศกาลคริสต์มาสของ Team Fortress ก็มีการอัปเดตกิจกรรมประจำฤดูที่มีชื่อว่า Christmas ก็คือคริสต์มาสนั่นแหละ ที่เพิ่ม map จาก Community Cosmetic taunt และอื่นๆ ซึ่งกระตุ้นทำให้ยอดผู้เล่นสูงขึ้น ต่อมาคือการเคลื่อนไหวของ #TeamFortress2 ทางชุมนุมผู้เล่นพยายามส่งเรื่องนี้เพื่อเรียกร้องให้ Valve แก้ไขปัญหาเรื่องบอทและ cheating หรือโปรแกรมโกง ซึ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในปี 2022 หลังจาก Valve มี patch อัปเดตที่เน้นไปในการกำจัดบอทโดยเฉพาะ หรือปรับปรุงความปลอดภัยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น และมีเสียงตอบรับที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ต่อมาในปี 2025 ก็มีการอัปเดต Summer 2025 ที่จะมีการเพิ่ม map Community ใหม่ ไอเทม taunt เครื่องแต่งกาย เพื่อเพิ่มความน่าเล่นให้กับ Team Fortress และมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นถึงระดับ Steam Top Seller และทำให้คนกลับมาเล่นเยอะมากขึ้นกว่าเดิม ต่อมาจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Team Fortress 2 Classic หรือ TF2C เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความสนใจ เพราะเป็นเวอร์ชั่นที่ย้อนยุค ที่ได้เปิดเบต้าให้เล่นบน Steam ซึ่งสามารถดึงดูดแฟนคลับเก่าๆ และคนที่สนใจในแนวคลาสสิกขึ้นมาใหม่ ถึงแม้อีก 2-3 ปีเกมก็คงจะมีอายุประมาณ 20 ปีแล้ว แต่เกมนี้ก็ยังคงยอดผู้เล่นไว้อย่างดี โดยมีผู้เล่นต่อวันประมาณ 100,000 คนขึ้น หรือมากกว่านั้น ถึงจะยังมีปัญหาของเรื่องบอทหรือแฮกเกอร์บ้างในช่วงหลังๆ แต่ชุมชนผู้เล่นและก็ผู้พัฒนาก็ไม่ได้ทิ้งเกมหนีไปไหนสมกับเป็นเกม FPS ที่ดีที่สุดจริงๆ เอาละครับผม ผมเองก็อยากให้เพื่อนๆที่เคยเล่นเกมนี้มาแชร์ประสบการณ์กันใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าเคยเจอแฮกแบบไหนหรือว่าเจออะไรแบบปั่นๆบ้างก็อย่าลืมแชร์กันนะผมใต้คอมเมนต์ หากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม และก็เรามีดิสแล้วครับผมอยู่ลิงก์ใต้ description เลยก็จอยกันได้ แล้วก็ มันปาระเบิดแฟลชมาแล้วผมไปละ bye
Think fast, Chucklenuts!